สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆขับรถกินลมชมวิวสวยๆกันค่ะ บรรยากาศสองข้างทางสวยงามมากเลยค่ะ เราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ การเดินทางครั้งนี้นะคะ ไปกันทั้งสี่คนเลยค่ะ การวางแผนการเดินทางนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ วันไหนวันหยุดนะคะ เราก็จะต้องหากิจกรรมทำกันค่ะ เป็นกิจกรรมของครอบครัวนะคะ การเดินทางวันนี้นะคะ เป็นการเดินทางเพื่อไปชมธรรมชาติสวยๆงามๆนะคะ เป็นการพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ กินลมชมวิวกันค่ะ ทริปนี้ใช้เวลาการเดินทางไม่นานค่ะ เพราะว่าเราแค่เดินทางจากจังหวัดสงขลาไปจังหวัดพัทลุงนะคะ ระยะทางประมาณร้อยกว่ากิโลค่ะ ชิลๆสบายๆค่ะ ดูบรรยากาศสองข้างทางนะคะ สวยงามเกินบรรยายเลยค่ะ ระหว่างทางเราจะเห็นทิวของภูเขานะคะ เป็นแนวระนาบสวยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ ซึ่งทำให้เรามีความสุขที่ได้เห็นนะคะ สองข้างทางก็จะเป็นป่ายางนะคะ มีต้นไม้สูงๆสวยงามค่ะ ความเขียวช่วยบำบัดสายตาเราได้เยอะเลยค่ะ สถานที่ที่เราตั้งใจจะไปนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความเป็นธรรมชาติสูงมากค่ะ บางพื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่ลุ่ม บางพื้นที่ก็จะต้องขึ้นเนินสูงนะคะ แต่ยังไงซะสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยผลหมากรากไม้ค่ะ ต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ มีหลากหลายเลยนะคะ ผลไม้ภาคใต้เราก็จะเป็นลองกองนะคะ มังคุดนะคะ และก็สวนอีกหลายชนิดเลยค่ะทางผ่านก็จะเห็นวิถีชาวบ้านค่ะ ชาวบ้านก็จะทำเกษตรกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผัก เอ่อ ปลูกผลไม้ต่างๆนะคะ บรรยากาศดีๆ สร้างความสุขให้กับพวกเรามากเลยนะคะ ทางที่เราขับผ่านนะคะ แทบจะไม่มีร้านค้าเลยนะคะ ไม่มีความเจริญอะไรที่ เอ่อ เราเคยเจอในเมืองเลยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะเราพกมาเยอะแล้วค่ะ ของกินเต็มคันรถแล้วค่ะ อย่างน้อยก็คือเราได้ไปชมวิวนะคะ แล้วก็หาความสุขกับสายตานะคะ ส่วนปากส่วนท้องเนี่ยก็คือเรามีของกินเต็มรถค่ะ จุดหมายปลายทางที่เราตั้งไว้นะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ รู้จากไหนเหรอคะ รู้จัก จี พี เอส ค่ะ กว่าที่เราจะเดินทางมาถึงนะคะ แดดก็เริ่มออกแล้วค่ะ ความสวยงามสองข้างทางนะคะ ทำให้เราขับรถกันเพลินๆเลยค่ะในที่สุดเราก็มาถึงค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่เราพาเพื่อนๆมาชมนะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าไร่ชาที่นี่นะคะ จะมีต้นชาให้เราได้ชมกันนะคะ มีดอกชา มีลูกของชา แล้วก็ยอดของชานะคะ ไร่ชาที่นี่นะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดพัทลุงค่ะ เราพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามของต้นชากันนะคะ โดยปกติเราจะกินชาเขียวชาเย็นกันนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราไม่ได้กินนะคะเพราะว่าคิวยาวมากเลยค่ะ ระหว่างนี้ก็ชมความสวยงามของไร่ชากันไปก่อนนะคะ บรรยากาศดีๆ สวยๆค่ะ ดอกชานี่ก็มีความสวยงามนะคะสำหรับลูกชานี่ก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันนะคะ ยอดชานี่ก็เคยเห็นจากในทีวีนะคะ ที่ชาวดอยชาวเขาเขาเก็บยอดชากันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชื่นชมความสวยงามของไร่ชาเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ